ฟรีอย่างนี้ฟรี
Oh my god! Oh my god!
อันติ เจ็บนะเจ็บนะ สวย เอาฉีกมาอย่างนี้อาจจะถึงชีวิตบอกเลยว่าโคตรคมรอบนี้ แหมด่านอะไรครับเนี่ย ด่านใหม่ด้วยเหรอ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนนะครับแหม ต้องบอกเลยว่าภาพในเกมผมนี่ดูลื่นไหลแล้วก็สวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเปลี่ยนการ์ดจอแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเจ้าตัว Trickster นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาต เฮ้ย ล้มก่อนไหม ล้มก่อนไหม เรียบร้อยไม่มี balance ก็เรียบร้อยไปนะครับผมหนึ่งคนในเวลาสั้น ลิ้นพันเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนการ์ดจอใหม่แล้วนะครับก็ ในคลิปนี้ผมเล่น Trickster ในตัวที่ผมเอามาไม่ใช่สิ perk ที่ผมเอามาก็จะมี หลักๆเลยที่ผมเอามาลองเล่นก็คือไอ้ perk ตาบอดนะครับแล้วก็เอา perk เปิดตู้เร็วมาบวกกับ add-on ของตัวมันที่ใครโดนลงไป add-on ที่มัน เปิดตู้เร็วด้วยก็จะเปิดตู้เร็วโคตรๆนะครับ เอายืนฟรีอย่างนี้ฟรีอย่างนี้ ฟรีอย่างนี้ฟรีอย่างนี้ฟรี
Oh my god! Oh my god!
ไม่มีใครเห็นก็เมื่อกี้ไม่มีใครเห็น โอ้เมื่อกี้อีกอันเดียวอีกแค่เล่มเดียว เฮ้ยเอาไปไหนแล้ววะ เอาอันนี้แลอยากเล่นนะครับแลอยากเล่นนะแลอยากเล่นนะ ก็ง่ายๆก็คือคลิปนี้หลักๆเลยผมก็เอามาเปิดตู้เร็วนะครับนั่นแหละครับแล้วก็จะเอา perk ตาบอดมาลองเล่นด้วยนะครับโอ้ดูเปิดตู้โคตรเร็ว เปิดตู้อย่างเร็ว add-on มันบวก 25% นะครับเปิดตู้นะ แล้วเขาไม่ปั่นไฟกันหรือไงว่ามาวิ่งเล่นแล้วตอนนี้ โอ้โหเสียงร้องชัดมาก ฟาดเข้าไป จริงบ้านใหญ่เมื่อกี้ก็เหมือนจะมีคนอยู่นะน่าจะเป็นเฟิงหมินนะครับน่าจะนั่งแอบอยู่ กระทืบแรงก็ได้ buff มาด้วยนะครับกระทืบเปลี่ยนเป็น 30% แสดงว่า S ปั่นอยู่นู่นแน่เลย โอเค มาละ จะมาช่วยเลยเหรอเจ็บนะ อาจจะถึงชีวิต ถ้าผมปาโดน เอาแล้วไม่ดึงต่อ เรียบร้อยฟรีเอ้ยเมื่อกี้เพลงขึ้น ไหน อ๋อไม่ปั่นกันแล้วดิไฟ อันติ เจ็บนะเจ็บนะ สวย เอาฉีกมาอย่างนี้อาจจะถึงชีวิตบอกเลยว่าโคตรคมรอบนี้ ล้ม3เลยเรียงเลย เดี๋ยว ผมให้คนนี้ตกเฟกกันแล้วกันนะเพราะว่า คุมได้3คนเลยตรงเนี้ย เขาไม่มาช่วยเหรอจริงเขามาเทรดก็ได้นะเพราะว่า ไม่งั้น คอนไม่ใช่เมกโทมัสมันจะเฟส2เอานะครับ โอเคตกเฟสละ น่าจะปั่นได้แค่อุ้ยเปิดตู้โคตรเร็ว น่าจะปั่นกันได้แค่นี้แหละผมว่าน่าจะไม่ขึ้นแล้วโอเคมาดึง S ดึงมาก็ล้มต่อนะครับผมถ้าวิ่งแบบนี้ โอเคน่าจะขึ้นไปดึงคิมุระยูอิแน่นอน น่าจะไล่ไม่ทันนะรอบนี้ โอเค โอ้ปล่อยไป ตรงเสานี่คือมีเอสแล้วก็มีเมกโทมัสเมกโทมัสนี่คือฟรีนะผมว่าถ้าไม่มาช่วยนี่ก็ ไม่โดนนิดเดียว ไม้บ้านฟ้าไหมโอเค อุ้ยโอ้โหอันเดียวอีกแล้ว มีคนจะมาช่วยหลอกหน่อยหลอกหน่อย โอ้โหมันอีกแค่เล่มเดียวเองอะ ช่วยอย่างนี้ดึงไหม เกมดีนะครับ ล้มไหม ล้มไหมถามใจเธอดู เต็มหลังบอกเลย มันชอบบั๊กแอนิเมชันดึงหลังนะแบบเป็นหลายรอบมาก ไอ้รอบนั้นก็เป็นเวลาแบบเขาโดดไม้อะมัน เวลาเราตีมันจะเหมือนมันจะดึงใช่ไหมแต่มันก็ไม่ดึงบางครั้งเวลาตีมันก็เหมือนตีลมอ่ะคนมันก็โดด คือมันบั๊กเยอะนะครับ โอ้โหเสามือสองตรงนี้คือแบบโดนกันทุกคนบอกเลยเสาเนี้ย อันนี้คือผมไม่แทบจะไม่ได้ซ้ำเลยนะ ไล่ยาวๆผมพูดเลย โอ้โหอยู่กันเป็นครอบครัว แต่ไม่ล้มไง ประเด็นคือเขาไม่ล้ม เดี๋ยวไล่ฝั่งนี้แล้วกัน น่าจะไปช่วยละ เดี๋ยวผมไปนู่นเลย ผมว่านะ มี sniper อ้าวคมๆผมบอกเลย จริงเมื่อกี้ถ้าเขามาดึงอีกฝั่งเขาน่าจะรอดอยู่นะ เมื่อกี้เมกโทมัสเขาติดแดงแล้วไงแต่เขามาดึงปลายอีกเล่มเดียวเขาก็ล้มละ ผมว่าไอเอสเนี่ยต้องมาคอยดูนะเดี๋ยวมันจะมีคนหนึ่งวิ่งมาแบบแปลกๆเลยเพราะผมดูจากการเล่นของมันละเฮ้ยมีรอยเท้า อันนี้ใครครับเนี่ยคิมุระยูอิ เนี่ยเห็นไหมแม่งมาละ เห็นไหม คือดูจากการเล่นแล้วผมว่ายังไงมันก็แบบเดินมาช่วยแบบไม่คิดอะไรอยู่แล้วอะ จากช็อตแรกเลยนะที่มันแบบเดินมาช่วยแบบไม่สนโลก มาดึงเพื่อนอ้าวลืมกระทืบไม้ เมกโทมัสได้อยู่หลังบ้านฟ้านะครับ ชิวๆผมพูดเลยเกมนี้บอกเลยว่าปั่นกันได้แค่นี้แน่นอน เหมือนว่าเขาจะติดไม่รู้ตัวด้วยนะเขาก็เลยแบบว่า เรียกว่าไงอะแบบไม่มั่นใจว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับ ผู้หญิงเล่มเดียวละ ถือไม้ก่อนแล้วกัน โอ้ยมาทำไมครับเนี่ยเขาน่าจะติดตาบอดนะครับแล้วไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนนะก็เลยระแวงแล้วก็โดดเข้ามานะ แหมเอาให้มันหลอนเอาให้มันหลอน ลงห้องวีแล้วกันเปิดซิงห้องวีเลยมา วีอะไรนะกลัวที่สุด VIP น้อง โอ้ยคนนี้ตายแล้ว อีก2คนนี่ผมว่าไม่น่าจะปั่นแล้วละมั้ง คงจะไปฮิวกันแล้วถ้าปั่นนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้เอาแบบหัวหมูอะไรมาด้วยนะแค่นี้ก็น่าจะฮิวลำบากแล้ว แล้วเขาไม่พังโทเทมไฟนะเกมเนี่ยเขาก็ติดตามบอร์ดกันแทบทั้งเกมเลย เครื่องนี้ไม่ปั่น ผมว่าน่าอยู่ตรงกลางนี่แหละ อาจจะอยู่ชั้นบนมั้ง เฮ้ยแต่เครื่องนี้ปั่นนะ เครื่องนี้ปั่นได้เยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยรอยเลือด อันนี้รอยเลือดอะไรอ่ะ น่าจะเอฟเฟกต์ เนี่ยยังปั่นกันอยู่ข้างบน อ้าว น่าจะติดตาบอดนะครับ แล้วทำไมผมไม่ตีเลยวะ ได้อยู่มั้ง เขาติดตาบอดแน่เมื่อกี้ผมการันตีเลยเขาติดแน่นอนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าผมมา หรือว่าเขาเล่นอย่างนี้ โอ้โหเราปั่นอยู่ใกล้กันแบบนี้ถึงชีวิตผมพูดเลยถึงชีวิต พับไหมไม่พับ ลองไฟมา เรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อย ตึงๆ โอ้ไม่ได้ผมไม่ได้เล่นทิกเตอร์นานอยู่แล้วเนี่ยกลับมาเล่นก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังได้เรื่องอยู่อะ แขวนเสานี้ไปเลย มานี่เอส คิบุระยูอีเพิ่งโดนเฟสแรก เดี๋ยวไปเสานู้นเลยนะจ๊ะ เอ้าหลุดเฮ้ย 4% หรอ วะ ใช่เหรอช่วงนี้ผมระแวงแบบหลุดฮุกมากเลยกับ 4% อันนี้ผม น่าจะ 4% นะเพราะว่าถ้าเขาเอาหลุดฮุกมาเขาฮิวไม่ได้นะครับ หลอก มีเหลือ8เล่มด้วย 3 4 เอ้าไม่หมดก่อนถ้าผมมีอีกสัก 2-3 เล่มนะ เอาไรฉีก โอ้ฉีกไปไกลเลยอะ เก็บมีดก่อนแล้วกันไม่รีบ เฮ้ย กลับมาโดดอีกเหรอคือเขาไม่รู้ว่าผม คืออันนี้คือจะโดดกลับไปช่วยหรือว่าไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่อีก2เล่ม แม่เจ้า โดดลงมา ไม่รู้จะเจออ้าวพับ เราจะไม่กระทืบไม้เขาวิ่งยาว โดนแน่นอน ตาม step ตาม step ตาม step คนติด perk ตาบอดเรียบร้อย เกมนี้บอกเลยว่าเกมไว บอกเลยว่าปั่นได้แค่2เครื่องเท่านั้นครับ เพราะว่า ล้มกันระเนระนาด เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปละนะครับผมบ๊ายบาย